สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนักเตะ Aqua Inferno นะครับใน Full Team ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ เขาก็คือ พี่เบี้ยวคนนี้เลยครับผมป้าไปเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ในส่วนของ Cody Gakpo นะครับ ก็มาให้เราแลกอยู่ที่ สองร้อย แต้มครับ หรือใครดวงดีหน่อยก็ได้ในสัปดาห์นี้แหละครับในส่วนของกักโปครับรายละเอียดประมาณนี้ครับผม อันนี้คือยังไม่ train นะครับ ยังไม่ตีเม็ดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบห้า ในเรื่องของ stat ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ประมาณหนึ่งเลยครับ ร้อยหก เนาะ ก็ถือว่ารับได้นะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งคือ skill สี่ดาวก็โอเคแล้วล่ะนะครับ เท้าสี่ห้า มีรูเล็ตยิงไซก้อยนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับ แผนนี้อาจจะไม่เหมาะกับนักเตะที่รูปร่างสูงสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือ ไอ ดี Full Team ครับ อ่ะ วันนี้เราตีเม็ดขึ้นหน่อยแล้วกันครับผม อ่ะ โอเค เม็ดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเส้นทางลูกผู้ชายนิดนึง ช่วงระหว่างม่วงไปส้ม ไม่ด้วยดิ <laughs> อ่า ม่วงไปแดงนะครับ ม่วงไปแดง ม่วงไปส้มนี่คือจะโหดเกิน อ่ะ โชว์แวบ นี่ ฮึบ อ่ะ ทีนี้ก็เส้นทางลูกผู้ชายกันหน่อยแล้วกันนะครับ สักสี่ตัว เอ้ย พูดผิด สองตัวพอ ให้มันติดใน ทีเดียวไปเลย นั่นไง เห็นไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้ส่วนใหญ่ใช้ได้กับ ตำแหน่งอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่กองหลังฮะ กองหลังมันแข็งเกิน <laughs> ดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นสักทีนะครับ ไปครับ จวับ ก็ในเรื่องของ skill ก็คงจะเป็นในเรื่องของ speed แหละเรา up ไปทาง ในเฮทนี้นะฮะ การยิง ประมาณนี้ เอาไปดูซิ ได้แล้วนะครับก็เหลือเทนนะครับทีนี้ ปัญหาของเรานะครับ คือไม่มีตัวเทนเลย ใช่ไหมโอ้นี่แทบจะ ไม่มีจริงๆครับทุกคน เอาแล้วเรา งานหยาบแล้วตอนนี้ จะเอาตอเลสไปก็ใช้เรื่องนะฮะ ขอดูก่อนนะ รายละเอียด ฝึกก่อน ขอดูก่อนนะมีตัวมีอะไรให้เลือกสรรเยอะไหมโอ้ไม่มีเลยนะ ตายละ เราจะไปจะต้อง อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะ ลงโหมด manager ครับดังนั้นโซบอสไลน์นะครับอาจจะจำเป็นจะต้อง ถ่ายทอดให้ กักโปแล้วกันครับรอบนี้ เดี๋ยวค่อยเอาคืนอีกทีหนึ่งครับ เป็นความจำเป็นนะครับผม แล้วก็แก้ไขทีมนิดหนึ่ง เราจะเป็น สี่สองสี่ นะครับ รอบนี้ Manager สี่สองสี่ นะครับดังนั้น โซโบสไลน์เอาออกไปถูกแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากโซโบสไลน์ครับเป็น Cody Gakpo ประมาณนี้ นี่ กักโปอยู่ฝั่งนี้แหละถูกแล้วนะครับเพราะว่าเท้า เท้าเขา ซ้ายซ้ายสี่ขวาห้านะ นี่ครับ มาครับ ดู stat กันหน่อยนะครับ Cody Gakpo speed ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ การเลี้ยงบอลครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่งบอลประมาณหนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็ตามนี้แหละนะครับไปดูกันหน่อยซิว่า Cody Gakpo นะครับกับ full team ของเขาครับจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไป ไปเลย ยังอยู่ตำนานสองนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแท็กติกนิดนึงนะ ความเร็วนี้ บุก สองหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ ตั้งรับตั้งรับ ตั้งรับก็เป็นสามหนึ่งสองคุมพื้นที่นะครับ อ่ะสูตรนี้นะครับ สูตรยอดนิยมดูสิจะไหวปะวะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ โอ วี อาร์ ยังไม่เยอะมากนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยสิบสามนี่จะมีความมั่นใจกว่านะอันนี้หนึ่งร้อยสิบ สิบสอง หนึ่งร้อยเก้า ก็ดูจาก โอ วี อาร์ ของเราก็น่าจะไหวอยู่นะ ดูจากสภาพ โอ วี อาร์ นะครับ น่าจะไหว แต่ใช้งานจริงไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะ ไปครับ ไม่มีเสียงภาค ฝั่งหนึ่งก็ นักเตะ ของเราน่าจะโอเคครับอ่ะมาที่จอห์นบานครับ จอห์นบานมาที่ Cody Gakpo แหมลูกนี้ไหลไม่ดีครับ มีเบียวอ้าวกราฟินแบงครับดักบอลไว้ได้ครับกักโปมาอย่างนี้แล้วยิงไหมโอ้โห โอ้ลงเกมแรกก็ยิงแล้วนะครับผม Cody Gakpo นะครับอือหือ จัดเลยนะครับจังหวะนี้ลากมาลากมานะครับ กว่าจะยิงได้นะครับผม ปั่นโค้งๆไปครับที่เสาสองครับขึ้นนำไปก่อนครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ครับโอ้วาเฟนแบกครับลูกนี้ตัดบอลไว้ได้ครับถึงเนื้อถึงตัวและกักโปครับจ่ายออกมาที่จอห์นบานตุโอ้ตูตอเลสว่างแล้วไหวไหมตอเลสอือหือสองประตูต่อศูนย์ครับ เอาละจังหวะนี้ ตอเลสเบอร์เก้าสิบเก้าซะด้วยนะใครเลือกวันนี้ <laughs> อ่า คือนำไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับสบายใจแล้วล่ะครับเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม จัวไปครับ แต่บอลนี้ครับนะจอห์นบาน นะครับ ไม่รู้อีกฝั่ง setting อะไรยังไงฮะรู้สึกว่าการครองบอลของเขาค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวมาก เฮ้ยจังหวะนี้โอ้โห โดนจนได้ครับผมฟาร์มาซี่ฮะ มาที่จุดนัดพบครับแหมจังหวะนี้เจสซี่ดูเด็กนะครับ วิ่งออกมาตัดบอลได้ไม่ไม่ทันนะครับ เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ววิ่งมาแล้วอือหือวิ่งไม่ทันฟาร์มาซี่นะครับ เรียบร้อยไปครับ ตามตื้นเข้ามาที่สองประตูต่อหนึ่งครับ สี่สองสี่ก็เป็นแผนที่จำเป็นต้องยิงเยอะนะครับ นะครับมูซาร่าโอ้โหลูกนี้สวยไหมสวยไหมได้นะกักโป โอ้โหเดบิวต์มาสองลูกครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ดวลตัวต่อตัวกันนะครับกับกองหลังอีกฝั่งหนึ่งครับและก็แท็กบอลมาได้ครับแหมลูกนี้ใครเสียบอลไปเนี่ย เขาคือใคร ใครคือเขา เสียประตูให้จนได้ครับ นำไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บ ไปครับ เอาละ กราเฟนแบกครับ มาที่มีลอสเคอร์เคส นักเตะนำเข้าใหม่จาก ลิเวอร์พูล เอาแล้วลูกนี้โอ้โหตอเลสโอ้ย วางเท้าไม่ดีครับจังหวะนี้ บอลก็ไม่ได้แบบไกลตัวขนาดนั้นนะครับ แต่การวางเท้าของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ่ะจบครึ่งแรกครับเราไปดู เรตติ้งกันหน่อยโอ้โห เจ็ดจุดแปด เลยนะได้อยู่นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เจ็ดจุดแปด นะครับกราเฟนแบก ที่โมซาลาห์ โมซาลาห์นี่ก็อยากจะเปลี่ยนไปใช้ตัวหนึ่งร้อยเก้าอยู่เหมือนกันครับแต่ไม่มีงบประมาณครับ โอ้โห เอาร้อยห้าก็ยังเฟี้ยวอยู่ เอาละสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ในนาทีที่ห้าสิบ ลูกนี้ไหลมาที่โมซาลาห์ไม่ต้องจับครับผมเข้าขาซ้าย เท้าซ้ายช่างทองอยู่แล้วนะครับ โมซาลาห์ของเรา เนี่ยเห็นไหมเขา เหมือนเขาไม่จ่ายเลยนะ setting ไม่ค่อยดีอะ บอลอยู่กับตัวเกินไปครับโดนตัดบอลได้ง่ายไปหน่อยเอาละลูกนี้ครับ จีจอนบานและจอนบานลูกนี้มีโอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย <laughs> เวอร์เกิน โอ้จากจังหวะนี้ครับเปิดบอลมาทาง ฝั่งขวาไปที่แกนซ้ายนะครับจอนบานพักอกไปหนึ่งจังหวะนะครับและก็ไม่มีใคร อ่าสกัดบอลไว้ได้ครับลูกนี้ก็เสร็จจอนบานครับ โอ้โหยิงไม่พักเลยนะพี่ ห้าประตูต่อหนึ่งครับ เหลือเวลาอีกสามสิบนาที ดูซิว่าอีกฝั่งจะทำประตูได้ไหมครับซิโก้จังหวะนี้เวอร์จิลฟานได ครับต่อเลย เปโด เปโดเปิดบอลมาแล้วดูเด็กครับโชว์ออกไปได้ก่อนและเป็นจังหวะโต้กลับแล้วนะครับของลิเวอร์พูลลูกนี้กักโปครับไหลมาที่จอห์นบานคือมากักโปครับเบิ้ลกันเอาละหลุดจังหวะนี้จอห์นบานว่าอย่างไร จอห์นบานว่าอย่างไรโอ้โหลูกนี้ใจเย็นเกินโอ้โห อาโมซาลาห์ครับยิงไปลูกที่สองครับในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับอือหือ จอห์นบานที่ว่าจะจบไปแล้วนะครับผมปรากฏว่าใจดีครับไหลมาที่โมซาลาห์ครับ เข้าเท้าขวาที่ไม่ถนัดครับแต่ก็ยังตรงกรอบครับเป็นประตูไปครับ หกประตูต่อหนึ่งครับ กับเวลาอีกสิบห้านาทีที่เหลืออยู่ครับผมไม่รู้ฝั่งไหนจะยิงได้ครับ ต้องมาลุ้นกัน พอสโคพอสโคไหลมาแล้วโอ้ยโอ้เหมือนฟานไดจะมีใบเหลืองนะ เอาละโคนาเต้ครับ มาที่เคอร์เคส ไหลมาทางซ้ายให้ที่สตีเวนเจอร์ราร์ดครับ เจอร์ราร์ด เอาละไหลมาสวยครับเคอร์เคสเคอร์เคสลูกนี้ตอเลสเข้าฮอตแล้วเข้าหืมจริงเอง โอ้โห ตัดสินใจพลาดหรือเปล่าวะ ตอเลสแบบวิ่งทำทางอย่างดีครับ ไม่ว่าเจ็ดหนึ่งไปแล้วนะครับ เอาละอืมไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูก corner อยู่ไหมยังได้อีกลูกครับ ฟานไดหัวเหลืองแล้วนะโทษทีโดนใบเหลืองนะ อ่าจบไปครับผม โอ้โหตัดเกรด เจ็ดจุดเก้า เจ็ดจุดเจ็ด นะครับทำออกมาได้ดีทั้งโอ้โหจอห์นบาร์น แปดจุดสาม แปดจุดศูนย์ นะครับอ่าไปดูกันที่ว่าใครได้ เอ็ม วี พี นะครับ แต่เหมือนจะเป็นจอห์นบาร์นนะ เหมือนจะเป็นจอห์นบาร์นนะครับโอ้โหเก้า ยิงเก้าเข้าเจ็ดนะครับ อ๋อจอห์นบาร์นจริงด้วย เก้าจุดสาม นะครับผม ก็ยิงหนึ่งแอสซิสต์สองนะครับในส่วนของกักโปนะครับทำออกมาได้ดีครับเดบิวต์กันที่เกมแรก ก็ที่ แปดจุดแปด ครับ ยิงไปสองครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเกมที่สองต่อไปนะครับผมมา เหลืออีกสามดาวก็ขึ้นตำนาน โทษที เป็นแชมเปี้ยนนะครับกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดูซิจะไหวเปล่านะครับขึ้นขึ้นลงลงแถวนี้แหละครับตำนานหนึ่งตำนานสองประมาณนี้ครับด้วย โอ วี อาร์ มันไม่ค่อยพร้อมครับ ก็เลยขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง และเกมนี้จะไหวไหมลืมไปนะครับลืม reboot เกมนะครับผม ลืม restart เกมอ่าสวยแล้ว ปกติต้องกด restart เกม ได้อยู่นะได้ไหมขอให้ได้เถอะอย่าให้หลุด อย่าหลุดเลย โอ้ยหลุดจริงด้วย อืม รีเกมก่อนโอเคครับเมื่อกี้นี้ครับก็หลุดไปนะครับแต่ว่าก็ได้ดาวมาหนึ่งดาวเฉยเลย <laughs> อ่าไปดูในเรื่องของตรงนี้ได้อยู่นะเออชนะเฉยเลยนะครับ แต่ดูสถิติไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ดูดูไม่ได้แล้วผม ไม่รู้ว่ากักโปแผงฤทธิ์อะไรไปยังไงเหมือนกันนะอาจจะเป็นว่าเกมเมื่อกี้ครับหลุดไปครับชนะครับซึ่งเราต้องการอีกหนึ่งดาวเท่านั้นครับเราก็จะขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ ว่าไปแล้วไปเลยกันเลยดีกว่าครับ เกมนี้บอกเลยว่ามีผลกับการขึ้นแชมเปี้ยนแน่ๆเลยครับ โอ วี อาร์ เท่ากันไหม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ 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 ก็สูสีกันนะ สูสีกันครับ ถ้าขึ้นคือจะดีมากคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขึ้นได้นี่ก็คือ โคตรดีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเป็นพวกแบบหนึ่งร้อยสิบสามอะไรพวกนี้ครับถึงจะขึ้นแชมเปี้ยนได้นะแต่สมัยนี้แชมเปี้ยนมันก็ขึ้นไม่ยากแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้คนเก่งๆเขาขึ้นไปก่อนนะ <laughs> อ่าเริ่มเกมครับลิเวอร์พูลครับ ให้สังเกตที่กักโปดีๆครับ นะครับจอห์นบาน เลี้ยงมา จอห์นบานจะยิงเองไหมโอ้ลูกนี้กราเฟนแบร์ครับอือหือรับจบไปครับผม ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่หกเพียงเท่านั้นครับจากการเลี้ยงมาครับของจอห์นบานครับแล้วก็ตัดเข้า จ่ายตัดเข้ามาให้ที่กราเฟนแบร์ครับแล้วก็กราเฟนแบร์ก็ยิงเข้าไปครับ ไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ถามว่าแท็กติกเป็นยังไงบ้างพี่อ่ะดูไปเลยครับสี่สองสี่นะครับต้องบอกประมาณนี้ แผนเป็นสี่สองสี่นะครับแท็กติกก็แท็กติกยอดนิยมที่คนเขาใช้กันเนี่ยนะครับความเร็วสองครับส่งบอลหนึ่งเกมรุกอิสระนะครับส่วนของเกมบุกก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เกมรับก็จะเป็นสามหนึ่งสองประมาณนี้ครับคุมพื้นที่นะครับคือเป็นแท็กติกยอดนิยมนะครับ ทีนี้มันก็จะ ต้องมาดูกันว่า นักเตะนี่แหละมันเข้าพวกกันหรือเปล่าครับ แต่เหมือนนักเตะฟูลลิเวอร์พูลมันดูแบบ เข้าขากันดีนะ เนี่ยโอ้อาโนได้ครับ โอเคครับเจสซี่ดูดิกหนึ่งร้อยครับ ยังหากองผู้รักษาประตู ในกิจใหม่ไม่ได้เลยนะครับผมกาโปลูกนี้โอ้โห แม่ยิงสวยครับโคดี้กาโปจังหวะนี้ ขึ้นนำไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับโอกาสที่เราจะขึ้นแชมเปี้ยนกับ อี พี นี้ เริ่มจะมีหวังแล้วนะครับผม ลูกนี้โคดี้กาโปครับกระชากออกมาทางขวานิดนึงครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับเท้าที่ถนัดครับบอลตุงตะข่ายไปครับ เอาละ นาทีที่ยี่สิบเก้าครับยังมีเวลาอีกเยอะครับ อาจจะโดนตีเสมออะไรยังไงก็เป็นได้หมดครับ โอลิเซ่ลูกนี้โดนตัดบอลไว้ได้ครับเคอร์เคส เคอร์เคสเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับในการ live stream รอบที่แล้วนะครับที่เอา full ลิเวอร์พูลมาจะขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ และโดน จนได้ครับมาทิอุสชุนย่าครับ มาทิอุสคุนย่านะครับ วาทีกองหน้าของ ไม่ใช่วาทีสิกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม โอ้ลูกนี้ไม่ต้องจับเลยนะครับคุณย่า ยิงตามน้ำได้เลยครับ ตามมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับแหมเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับ นี่ตอนนี้ออกมาทางซ้ายที่เคอร์เคสครับ เคอร์เคสไปต่อได้ครับแต่ว่าจ่ายบอลไม่ค่อยดีครับแม่ลูกนี้โดนตัดบอลไว้ครับคาวาคาร ไปครับเคอร์เคสแม่ลูกนี้แท็กบอลไม่ติดฮะ โอ้ตามหลังนี้ไม่น่าไม่น่าไม่โอ้โหแล้วโดนจนได้ครับผมโอ้โห โอ้จากจังหวะนี้ครับมิลู โอ้มิลอนเคอร์เคสนะครับเสียบอลไปให้คาวาคารนะครับ แล้วโดนคาวาคารกระชากมานะครับแหมจะเอาคืนก็ไม่ได้นะครับ ลูกนี้เปิดมาให้ที่เฮอร์นันเดสนะครับผมลุยส์เฮอร์นันเดสนะครับหมุงเข้าไปครับ ตามมาที่สองประตูต่อสองแล้วนะครับ นำอย่างดีนะ สองศูนย์ นะครับ ใน ช่วง ยี่สิบสามสิบ นาทีแรกนะครับ แต่โดนเอาคืนซะแล้ว เป็นเขาเรียกว่าเป็นการ เฮ้ย โอ้โห นิโควิลเลียมครับ เกือบไปแล้ว อ๋อแล้วคือเคสลูกนี้จ่ายดีครับ กังโปเบิลมาที่กาเฟนแบกครับ กาเฟนแบก มาที่จอห์นบาน กาเฟนแบกครับ เข้ามาที่กักโปครับ กักโปลูกนี้ส่องแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่เรียบร้อยครับผม แม่ชไมเคิลจังหวะนี้ครับ ปฏิกิริยาดีมากครับ ปัดออกไปได้ก่อน แต่ยังมีโอกาสที่จะได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่เล่นสั้นกันครับ ชไมเคิล มาที่มากิโชครับ แม่หลุด เอาแล้ว จังหวะนี้ เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้วอะ ลูกนี้ อือหือ เกือบไปครับ ดูเด็กครับ ออกมาปิดมุมปิดช่องไว้ได้ทันก่อน แม่เกือบจะเสียประตูแบบ จัง จังหวะโต้กลับ โอ้โห มงดีเกิน เอาละฮะ ตอนนี้โอกาสที่จะ มีผลได้ทั้งสองสามทางเลยนะครับ แพ้ชนะเสมอครับ มีออกได้หมดครับ มาครับ คือเคส กักโป กักโป เนี่ยก็ยิงดีอยู่นะ กักโปน่ะ จากลูกนั้นน่ะ ยิงดีอยู่นะ เอาครับ หรือจะถึงมือเฮียเจิด หรือจะถึงมือเฮีย อืม ไม่ถึงครับ บอลออกไปครับ เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ เอ้า ไม่ใช่ ไปครับ นิโควิลเลียม สร้างมาแล้ว เอาละบูตากินโย มาที่ตูเล่ ตูเล่ ไหลมา ยิงไหม แคปเดบิยา ตูเล่ แคป โอ้โห มันก็น่ากลัวอยู่นะ นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว อือหือ เกือบไปครับ ดูแล้ว ดูจากการตั้งป้อมแล้ว โอ้ มีการเปลี่ยนตัวมาถึงสองคนครับ แปดสิบเจ็ดครับ มีเวลาอยู่นิดนึงฮะ มีเวลาเล็กน้อย ได้อยู่นะ ได้เพย์หนึ่งอยู่นะ เพย์หนึ่งอยู่นะ ไปโมซาร่า โอเคเยี่ยม ขอเถอะ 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 โอ้โห ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ว่าไงฮะ ได้ลูก corner ครับผม เอาละ ลูกนี้โหม่งเข้าคือเข้าแชมเปี้ยน โหม่งเข้าคือขึ้นแชมเปี้ยน อือหือ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> อ่าไปดูกันหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห โอกาสที่เขายิงนะครับหกนะครับ เข้าเข้ากรอบสามโอ้โห เราอุตส่าห์นำไปก่อนนะกราเฟนแบกกักโปนะครับ แหมเสียดายครับ อ่าไปดู เอ็ม วี พี นะครับ ก็เป็นกราเฟนแบกนะครับ ยิงหนึ่งนะครับ การจ่ายบอลดีมากครับ จ่ายเก้าสำเร็จแปดนะครับ ในส่วนของกักโปครับวันนี้อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ครับ ก็ไม่แย่นะ แปดจุดหนึ่ง เท่ากันกับกราเฟนแบกเลยนะครับ เป็นการยิงสองนะครับ เข้ากรอบสองแล้วก็ได้หนึ่งประตูนะครับ ในส่วนของการจ่ายบอลก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับมา แต่เสียอย่างเดียวนะครับ คือ เกือบจะขึ้นแชมเปี้ยนแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับผม ในส่วนของกักโปก็ประมาณนี้แหละนะครับอ่ะ ก็ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับ สวัสดีครับ